ทีมวิจัยเราได้รับผลิตภัณฑ์คุรุคุมินมานะคะ เราก็จะทำการทดสอบในเรื่องของผลต่อการสะสมไขมันนะคะ เราก็นำเอาเซลล์เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะ เป็นเซลล์ตับค่ะ เป็นเซลล์ตับมนุษย์ แล้วก็ทำการทดสอบโดยที่การที่เราจะทราบว่าตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยสามารถที่จะลดการสะสมไขมันได้หรือไม่เนี่ย เราก็จะทำการกระตุ้นให้เซลล์นั้นเนี่ยเกิดการสะสมไขมันเกิดขึ้นเราก็แบ่งกลุ่มการทดลองออกเป็นหลายกลุ่มด้วยกัน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือมีมีตัวคุรุคุมิน แล้วก็ในขนาดต่างๆนะคะ แล้วก็มีตัวที่เป็นยา ซึ่งเราใช้มาเป็นตัวเปรียบเทียบในกระบวนการวิจัยของเรา เมื่อเราทำการทดสอบไปแล้วเนี่ยเราก็พบว่าสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าตัวคุรุคุมินเนี่ยไม่ทำลายเซลล์ตับค่ะ แล้วก็มีผลการทดลองที่แสดงให้เห็นชัดว่ามันสามารถลดการสะสมของเซลล์ไขมันในตับได้ โดยที่กลไกของมันเนี่ยมันมีส่วนช่วยในเรื่องของการไปลดการสะสมไตรกลีเซอไรด์ค่ะ อันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งที่อาจจะทำให้นำมาใช้ ประกอบตัวผลิตภัณฑ์ที่ว่าทำไมผู้ป่วยหรือว่าคนทั่วๆไปที่มีภาวะไขมันในเลือดสูงหรือว่าไตรกลีเซอไรด์สูงเนี่ยมีผลในการที่ลดระดับไตรกลีเซอไรด์ลงมาได้ค่ะ